สวัสดีครับ อยากจะชวนทุกคนมาร่วมออกกำลังกายกับโครงการก้าวท้าใจต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับ และวันนี้ผมก็มีโปรแกรมออกกำลังกายที่จะช่วยในเรื่องของการขยับตัวของกล้ามเนื้อ และข้อต่อของเรามาให้ลองทำกันครับ มีทั้งหมดด้วยกัน หก ท่านะครับ เราจะทำท่าละ สิบห้า ครั้ง วนทั้งหมด สาม เซตต่อท่านะครับ และระหว่างเซตเนี่ยเราจะพัก สามสิบ วินาทีครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มท่าแรกกันเลยครับ ท่าที่หนึ่งเราทำ Bird Dog นะครับ ลงมาค้างไว้อยู่บนหัวเข่าแล้วก็ฝ่ามือของเราสองข้างนะครับจากนั้นแล้วยื่นมือซ้ายเท้าขวาไปด้านหลัง กลับมาในท่าเริ่ม แล้วสลับมือขวาเท้าซ้าย กลับมาในท่าเริ่ม ให้ลำตัวตรงตลอดเวลานะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ ขวาซ้ายนับหนึ่ง สิบห้าครั้งนะครับ พอครบ สิบห้า ครั้งแล้วนะครับ เราจะมาในท่า plank rotation นะครับ ท่านี้ก็จะทำสามเซต เซตละ สิบห้า ครั้ง ระหว่างเซตพัก สามสิบ วินาทีเหมือนกัน แขนคู่กันประมาณหัวไหล่นะครับ ขากว้างกว่าลำตัวได้เพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับ จากนั้นแล้วจะบิดลำตัวขึ้น มองตามฝ่ามือตัวเองขึ้นไป ขวา ซ้าย นับหนึ่งนะครับ สิบห้า ครั้ง พยายามให้ตัวตรงตลอดเวลาพอครบ สิบห้า ครั้งแล้วนะครับ เราจะไปในท่าที่สามครับ เป็น bear walk out นะครับ ท่านี้เราจะลงมาในท่า bear นะครับ จากนั้นแล้วเราจะคลานตัวเองออกไปข้างหน้า จนมาอยู่ในท่าวิดพื้น แล้วเราจะคลานกลับมาในท่า bear นะครับ โดยที่ให้เข่า เก้าสิบ องศาตลอดเวลา แล้วเข่าไม่แตะพื้นนะครับ แล้วก็คลานออกมา เหมือนจะอยู่ในท่าวิดพื้น คลานกลับมาครับ ลำตัวตรงตลอดเวลาพอครบแล้วนะครับ เราจะทำทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน ระหว่างเซตพัก สามสิบ วินาทีเหมือนกัน ท่าที่สี่ครับ เราจะทำ reverse lunges นะครับ ยืนขาคู่กันประมาณหัวไหล่ จากนั้นแล้วย่อขาข้างหนึ่งไปข้างหลัง ให้เข่าข้างหน้า เก้าสิบ ข้างหลังก็ประมาณ เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ขาด้านหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข้างหลังประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับขึ้นมายืนในท่าเริ่ม สลับข้างในการย่อ พยายามให้ลำตัวตรงมากที่สุดนะครับขวาซ้ายนับหนึ่ง สิบห้า ครั้งเหมือนกันครับ พอครบ สิบห้า ครั้งแล้วนะครับ อย่าลืมว่าทำทั้งหมด สาม เซต ระหว่างเซตพัก สามสิบ วินาทีนะครับ ท่าต่อมาเราจะทำเป็น hand release push up นะครับ ลงมาค้างไว้ในท่าเริ่มวิดพื้นนะครับ จากนั้นแล้วปล่อยตัวลงมาให้อกติดพื้น ยกมือขึ้น ปลายเท้าไม่ลอยนะครับ กลับมาแตะพื้นแล้วดันตัวเองขึ้นมาเป็นเส้นตรง ลงไปในท่าวิดพื้น ยกมือขึ้น ดันตัวเองขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นระนาบเดียวกัน สิบห้า ครั้งครับ ทำแบบนี้ สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วเรามาท่าสุดท้ายครับ เราจะทำเป็น Spider-Man Plank นะครับ ค้างไว้ในท่า Plank นะครับ จากนั้นแล้วเราจะไต่หัวเข่าไปด้านนอกของลำตัว โดยที่ไม่โยกลำตัวนะครับ ขวาซ้ายนับ หนึ่ง สิบห้า ครั้ง อย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมี หก ท่านะครับ เราจะทำแต่ละท่าเนี่ย สิบห้า ครั้งวน สาม เซต ระหว่างเซตพัก สามสิบ วินาที ลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วบอกด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าครับ